นี่จะทุกคน เค้กกล้วยหอมป้าเพนเสร็จแล้ว นี่จะได้ประมาณนี้ เย็นแล้วเอาออกจากแป้นได้สบายแล้ว มากินด้วยกันนะคะทุกคน ไม่ต้องใช้เครื่องตีเลย สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนพบกับป้าเพนช่องเพน Story จ้าวันนี้ป้าเพนพามาทำขนมเค้กกล้วยหอม นี่เค้กกล้วยหอม จะทำก็มีกล้วย3ใบนี่กล้วย3ใบเดี๋ยวป้าเพนจะบี้ให้ละเอียด แล้วมีแป้ง250 กรัม แล้วก็มี มันเดิลอันนี้เอาไว้แต่งหน้าเฉยๆไว้ข้างบน น้ำตาล200 กรัมก็มี vanilla sugar แล้วก็ไอ้นี่200 กรัม Butter เอาไปละลายแล้วก็ไมโครเวฟเนี่ย กับไมโครเวฟแล้วมีไข่3ลูก มันประมาณนี้ วันนี้จะทำเค้ก กล้วยหอม นี่ก็จะบี้ให้มันละเอียด เดี๋ยวมาดูกันเลยเนาะ นี่จะทุกคนบดกล้วยเสร็จไม่เอาแหลกมาก ปักพูเฟอร์ป้าเพนว่าผงฟูร่อนไปในนี้ ทำเลย ไม่ใช้เครื่อง หันมาตรงนี้ นี่ ใช้มือตีเอา <coughs> แบบง่ายๆ ไข่3ลูก ใส่ลงไปเลยพุทเธอ เนยละลายแล้ว น้ำตาล ใส่เกลือไปหยิบมือนึง รวมไปเลย vanilla sugar ซองหนึ่งใส่ไป โอ้ เค้กกล้วยหอมทำแบบง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก ใส่ไปเลยกล้วย บดแล้วป้าเพนเตรียมไว้หมดแล้วเลย เปิดไฟเตาอบรอเลย ให้เห็นชัดๆ นี่ คนเข้ากันสักพัก หอมเลยเนี่ย กล้วยบ่มไว้จนว่าเปลือกมันดำแล้ว สีดำหวานให้มันงอม ค่อยมาทำเค้ก อันนี้นะทุกคนป้าเพนใส่ไปแล้วในนี้ แป้ง 250 กรัม แล้วก็อันนี้ประมาณ 2 ช้อน Backpulver น้ำตาลก็ 200 กรัม ไม่ถึงหรอก 100 กรัมเลย เพราะว่า กล้วยมันหวาน ตอนแรกชั่ง 200 เอาออกอีก ว่ามันเยอะเกิน เนี่ย อันนี้ร่อนแล้วนะ แป้งกับ Backpulver ใส่ทีละนิด คนแค่นี้ก็เค้กกล้วยหอมมันไม่มีอะไรมาก มีไข่สักแป้ง 250 กรัม Backpulver 2 ช้อน น้ำตาล 80 กรัม 100 กรัมอะประมาณ 100 กรัม ถ้ากล้วยหวานมากเราก็เอาแค่ 80 กรัมพอ ถ้ากล้วยไม่ค่อยหวานก็เอาสัก100 นึง แล้วก็ Vanillezucker Backpulver เนยก็แค่นั้นแหละ แล้วก็มีกล้วย พระเอกมันอยู่ที่กล้วย ไม่ต้องใช้เครื่องหรอก เค้กกล้วยหอมอ่ะ ใช้มือคนไปเรื่อยๆอย่างนี้ ใส่ทีละนิด มันจะได้เข้ากันผงฟูใส่ไปในร่อนไปแล้วพร้อมแป้ง คนไปทางเดียวกันแบบเนี้ย โอเคนะทุกคนเดี๋ยวมาดูตอนที่เสร็จ นี่จ้ะทุกคน ผสมเสร็จแล้ว นี่ ได้ประมาณนี้ ทำไปแล้วนี่ <coughs> เทใส่ เพราะว่าเตาร้อนแล้ว เทไปเลย กระดาษรองเรียบร้อย ที่จริงตอนนี้มันต้องทำแบบไว้นักแบบ คุกกี้แต่ว่ากล้วยมันสุกไง ก็เลยต้องทำก่อน ให้สามีกิน สามีเขาขาด เค้กไม่ค่อยได้ ป้าเพนยังไม่ค่อยกินเท่าไหร่หรอกแต่สามีเขาต้องมีกินทุกวัน นี่ได้ประมาณนี้ทุกคน ให้ลมมันออก อบไฟประมาณ170ประมาณ50 นาที ประมาณนั้น สีสวยเนาะ เดี๋ยวมาดูกันตอนอบเสร็จนะคะทุกคน ลืมบอกไปเลยลืมใส่ทุกคนนี่ ลืมมาใส่หน้า เกือบจะเข้าเตาไปแล้ว ใส่ไปเลยแบบนี้ มันเดินนะ นิดหน่อย แต่งหน้านิดหน่อยเองให้มันสวย ที่จริงเขาไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่าไอ้นี่มันจะมันไง มันจะ ใส่ไปเลย แค่นี้แหละ ใส่เยอะเดี๋ยว สามีบ่น นี่ได้แล้วทุกคน เอาเข้าเตาอบแล้วนี่จะทุกคนเสร็จแล้ว ร้อนอยู่เลย อบไป50 นาที นี่ กำลังสวยเลย ให้ดูใกล้ๆ มันก็จะแตกหน่อย มันก็เรื่องธรรมดานี่ ยังร้อนอยู่ไว้ให้เย็นก่อนค่อยเอาออกจากแป้นมัน น่ากินไหมทุกคน เค้กกล้วยหอมของป้า นี่ ป้าเพนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะทุกคน กด love love ค่ะ มากินกันนะคะ เค้กกล้วยหอมของป้าเพน เชิญทุกคนกินได้เลยค่ะ